ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Apex ด้วยนะ เพราะกับผม GiveMeFight หายกันไปนานเลย <laughs> สองปีกว่า ตั้งแต่ซีซั่นแปด ตอนนี้ซีซั่นที่ยี่สิบเอ็ด มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เอาเซิร์ฟที่เคยเล่นแล้วกันนะ เอาโตเกียวไม่ได้เล่นนาน เขินเลย <coughs> เป็นยังไงกันบ้าง มันก็จะเงียบๆก็ M กด X นี่ปุ่มตกลงใช่ไหมเนี่ย อืมอ๋อ โทเค็นแดงมีอยู่แสนแปด อันนี้มีสองโอ้ยเลยสองปีกว่า ไอ้เขียวๆนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้ Apex Point ยังอยู่ สี่ร้อย อ๋อ คริปโต พี่คริปโตก็ยังหล่อเหมือนเดิม แต่ว่า เอ๊ะ มันเข้า Firing Range มันเข้าไงวะ อ๋ออืม โอเค
Welcome to Apex Legends. I am Bloodhunter. <laughs> You can call me Bloodhound. Let us begin with basic movement. Complete the checklist on your H U D.
อะไรอ่ะ โอ้ นี่เราไม่ได้เข้ามาเล่นนาน <laughs> ให้เราทบทวนใหม่ แล้วเราเล่นเป็นไลน์ไลน์ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ จูนสมองใหม่หมดเลยไหม โอเค อ๋อคัส เมื่อ spinning และสไลด์จัมโอเค วิ่งอ๋อตั้งค่าไว้แล้ว แล้วก็วิ่งแล้วก็สไลด์โอ เค
Follow me. Sliding down hills increases speed.
โอ้อะไร อ๋อ X X กระโดด O O สไลด์ อ๋อ
Inside the territories, you can find supply bins that carry weapons and resources you will need to survive.
ลืมไป หมดแล้วเว้ย
Open one.
ลืมไปหมดแล้ว โอ้อ๋อไม่ใช่เว้ย สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเปิด โอเค
Strong work. Grab your supplies.
อ๋อเวลา pick up ก็
Your H U D will show what you have equipped. Follow the checklist to access and cycle through your inventory.
อ๋อเปลี่ยน grenade อาร์ สอง ก็เฟี้ยงไป จัดไป
Frag out.
อืม tap to use helmet อ๋อกด ขึ้นนี่ใช้
Patching myself up a bit.
อ่า sling เหรอ โหนค้างก็ อะไร อ๋อกด ปกติกดขวานี่อะไรวะ อ๋อสวิตช์ใช่ไหมแต่ว่า ถ้ากดขวาค้างนี่ ออกแดนเมนู โอเค อ๋อแล้วก็
Inside the supply bin, you will find a weapon and ammo.
เลื่อน
Arm yourself.
แน่ pick up weapon pick up ammo ตึ๊บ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 
The battle calls upon you. Slaughter as many targets as you wish.
แล้วแล้วยังไงพี่ ให้ผมทำอะไรพี่
Each shot is important as well as the weapon you hold. Grab a second weapon. The field is full of choices.
Pick up a second weapon
Remember, you can carry only two weapons. To equip another weapon, you must swap out the one you are holding.
อยู่ตรงนี้
Choose your new weapon.
คา แลมเพจ เตอร์ตี้ พาวเลอร์ เฮมล็อก แฟตไลน์ เวลา pick up อ๋อลืมไปหมดแล้วเว้ย pick up สี่เหลี่ยม โอเค เอากระสุนด้วย อ๋อเวลารูทแล้วก็กดสี่เหลี่ยมหมดนี่ว่า ถ้าว่า อ๋อ ถ้าว่าเปลี่ยน หน้าตา <laughs> หน้าตาแฝงแรงก็เปลี่ยนหมด เอ กดสี่เหลี่ยมค้างเปลี่ยนอาวุธเหรอไม่ใช่ อ่าสลับอาวุธก่อนปุ๊บ โอเค แล้วไง กดสี่เหลี่ยมค้าง
ตัว
จ๋า
ซ่อมโต๊ะให้หน่อยดิ